สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นะครับพี่น้องค่ำคืนนี้แล้วมีหนังนะครับ พรุ่งนี้นะครับงานนะครับมื้อนี้เป็นมือ ห่อต้มมือโฮมครับโฮมครับบุญครับพี่น้อง โอ้ แหมพี่น้องภาพยนตร์ครับสองจอสามจอครับ เอา
เข้ามาแล้วฉันเป็นคนขับแล้ว เราถูกขังเอาไว้ มีคนใช้รีโมทขับรถคันนี้
ช่วยแห่มานะพี่น้องช่วยแห่ภาพยนตร์ครับ เอา พาพี่น้องไปเบิ่ง <laughs> เอาอันนี้ท่านเดี๋ยวใช้อยู่ครับ ผู้บ่าวผู้สาวครับพี่น้องผู้บ่าวผู้สาวมากินสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อ ไปกินอะไรเนาะมาเลยเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ่
เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ พาผู้บ่าวมาเบิ่งหนังบ่
อันใส่ไปซื้อเม็ดบักขามใส่
เออเปลี่ยน ได้บักขามเดี๋ยว
เออกับฮ้อนนำเด้อ
เอาได้ เออฮ้อนเนาะฮ้อนเหลียงกับได้บักขามเนาะอะไรกี่เนาะ เจ้าเขาไปก่อนเด้อเตี้ยไปนั่งอยู่ฝั่งนักใส่เด้อเตี้ยเออ
ถ้าบ่มีฮ้อนกับหมักฝรั่งเด้อ
เออ <laughs> บัดนี้ไอ้ไปซื้อฮ้อนกันเตี้ย บัดนี้ไปไปนั่งฝั่งซ้ายเตี้ยบัดนี้เข้าไปแล้วผู้สาวเข้าไปแล้วเงินบ่พอเนาะ บัดนี้ ฝั่งซ้ายคนมันเต็ม เจ้าของเนี่ยไปเปิดประตูไปเปิดฝาเขาฝั่งขวา เปิดขึ้นไปไปพ้อผู้สาวเอา เอาฮ้อนให้เอามาก่อนเหรอ <laughs> เลยมาขามกันเตี้ย
แต่บ่มีเงินเขา
อาถามว่าไม่เงินเก่าที่ สิไปรอดฝาไหม บอกว่าเขาบอกผู้สาวไปนั่งฟังใส่ฟังใส่แบบคนเต็มมาเนี่ยอืม
ผู้สาวใหญ่ฟังผัว
ผู้สาวใหญ่ไปนั่งฟังขวาเจ้าของไปเขาฟังขวามุดเข้าไปไปพ้อผู้สาวตกใจ เอายังกว่าเอา เอาฮ้อนเอาได้มาขามกันตี
คือสิแม่นแท้หูว่าเขานั่งหมองหัน
เออตลกแล้วไอ้เหี้ยอะไรหัวนี่ แซ่บป่ะพ่อ
ถ้าอยู่น้ำยาป่าเด้
เนี่ยโอ้เล่าบ่
น้ำยาป่า
ฝีมือหัวหน้าแม่บ่
ต่าง
<laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศครับเบื้องหนังกลางแปลงเอาหนังมีมีมีสองสองจอจริงไหม
อันนั้นไล่โพดสิหักเลยถาเบิ่งอันนี้เออ
โอ้ยอันนั้นมัน <laughs> ตะโคกอะโคกไม้ไผ่ไหม <laughs> ผมมามือเว้นไหม
พอพ่อใหญ่นี่มาเห็นว่าจอหนัง
ไม้ไผ่ไหมเอาไม้ไผ่ซักขึ้นไหมมัดมัดมัดไม้ไผ่แล้วดึงขึ้นไหม ผมเห็นไหมผมเห็นโอ้
อันนี้เยี่ยมอยู่ได้นี่นะ
เอออันนี้ยังมาไข่อยู่เนี่ย
เมื่อสมัยหนังแล้ว
เอ้า
อืม
ถือถ้วยมากินกับเมียก่อนมาสั่น
อืม <laughs>
เจ็บท้องแม่
เอ้านั่น อืม เออ อันนี้เป็นแต่ดังแห้งอยู่เป็นแต่ดังดีอยู่
คุณมาลือขอรับ
เออ
ตามไปข้างนอก
โอ้อันนั้นใหม่ๆนะ
สยามต้องทำสัญญายกดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงตรงข้ามเมืองหลวงพระบางและทางใต้ให้กับมัน พวกมันยังไม่พอใจมันยังจะปล้นเราไปอีก มันจะอะไรกันนักกันหนาในพวกฝรั่งเศส
เอาให้น้อง
ได้ห้าจะเอาสิบได้คืบจะเอาศอก น่าเจ็บใจจริงๆยังไงเราก็ต้องต่อรองให้เสียดินแดนสยามให้น้อยที่สุดนะครับอืม เออนี่ท่านขุนมาลือ เดือนหน้าข้ามีประชุมกับพวกฝรั่งเศสทั้งเดือน ข้าอยากให้ท่านขุนมาลือ ไปทำธุระที่เมืองเชียงรายฉันหน่อย คุณเคยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
บรรยากาศครับ <laughs>
ไปบ่อยนี่ ไม่บ่อยหรอกครับ รู้อยู่นะ
อ๋อโอ้ หนังมา <laughs> อ๋อพี่น้อง ว่าผู้สาวมาหนังเบิ่งหมอลำเบิ่งหนังครับ
ไอ้สิงจอดก่อนดิได้ครับ ลองสักประเดี๋ยวนะครับ โอ้ย
ทางพุ่นเนี่ยทางพุ่นมีหยังบ่
บ่
ฮะ
บ่มี
เอาคือว่าหนังสามจอเขาเห็นสองอัน
ปืนจอใหญ่
ฮะ
ปืนจอใหญ่
บ่ อยู่ไส
อยู่นี่
โอ้หนังสามจอนี่มันสายก้อนมือนี่สองจอ
แม่นปืนจอใหญ่กว่าเก่า
โอ้ โอ้ย อันนั้นไหมเอาไม้ไผ่
กระโถนเจ้าค่ะ
อ๋อ
ต่อยหน้าหัวใจ
นะครับพี่น้อง
หน้าไม่ใจ
นี่ครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ
อ๋อเอ๊ะนั่นเลยเขาเองเหรอ อ๋อ ของของท่านขุนส่งจากเมืองเชียงรายเจ้าค่ะ อ้าวรู้ไม่เลยพวกมึงเหรอถึงก็มาไม่อ่อนกูเหรอ สัตว์เข้านะมึง ขอโทษเจ้าค่ะ ข้าวของข้าพังหมด ไอ้เหี้ยเขามาเก็บ แล้วรอมาลือเขามาแกะอยู่เอง ไอ้คำนี้มึง ซุ่มซ่าม ของชิบหายหมด ไม่โดนหมายผมไม่รักไม่ชัง เยอะไปละ ใช่เจ้าค่ะ มันน่ะเยอะ มึงอะเยอะไปละนวด เจ้าค่ะ เดี๋ยวมึงเจอกู
คายอ้อพี่น้อง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืม
นี่นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ทั่วประเทศ
ไปไอ้สิน
รถยนต์ที่เรือนก็มีไม่ยอมเอามา
กูอยากนั่งรถลาก
ไม่สงสารคนลากบ้างเลย
มันจะเหนื่อยสักเท่าไหร่
ลองดูไหมขอรับ
อันนี้คืออยู่ อันนั้นเหลียวเห็นยังเว้ยจอนนะ <laughs> เอาท่า
นี่ไงกูไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
สบายตัว โคตรโง่เลย
มองอะไร ฮะมึงมองอะไร
เอา
ตัวต่อตัวกับกูไหมมึงอะฮะเดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อนเอากูไหมฮะ แม่กูเป็นท่านขุนเหรอ
แซ่บแซ่บครับ
เฮ้ย มึงทำอะไรนั่นอย่างนี้นะ
ตัวน้ำโปกโปกพี่น้อง
ฮะ
เอา
มึงขโมยของในครัวกินเจ้าค่ะ
มันหิวก็กินดิสิมึงหิวมึงกินไหมล่ะ
เดี๋ยวก็กินเจ้าค่ะแต่ท่านขุนน่ะเข้าข้างหมาไม่ฟังดิฉันเลยอ่ะ พูดอะไรก็ไม่ได้อะไรก็เข้าข้างแต่มันเข้าข้างแต่มัน
เป็นอะไรของมันวะ เมนหมดแล้วมั้งเนี่ย เออ บ้างจัดทะเลาะกับหมา เวร ไอ้เงินได้เงินได้พ่อมาเลยไม่ได้หรอก อ๋อ รูปคุณเทพมาลาถ่ายไว้ด้วยกันท่านส่งมาจากเชียงราย
เอาพี่น้องถ้วยแห่ภาพยนตร์ครับ
แล้วผู้หญิงที่ยืนข้างๆใครอะลูก หน้าตาสาสวยเชียวเอ๊ะหรือว่า
เอาใหญ่ฟังเลยสิ <laughs> วันนี้เอาตัวพวกกันหน่อยนึงนะต้องมาไล่เนาะ เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า โอ้ผู้บ่าวผู้สาวมาเบิ่ง
ไม่เป็นไรของมัน
อืม
นี่พอลือก็เขินนะก็น่ารักดี